Tiger Cashbox เนี่ยสามารถตรวจสอบได้ ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนเนี่ยเราก็สามารถรู้ได้ว่าแคชเชียร์เนี่ยเอาเงินมาส่งกี่บาท ยอดเงินในตู้มีกี่บาท เปิดแอปขึ้นมาปุ๊บเราก็จะรู้ยอดเงินเลย สวัสดีค่ะ ชื่ออนอนงสุวรรณชัยนะคะ เป็นเจ้าของปั๊มดีลเลอร์บางจากสาขาพุทธบูชาค่ะ ปั๊มเปิดมาเกือบๆจะ 1 ปีแล้วค่ะ ปัญหาส่วนใหญ่นะคะก็คือเป็นปัญหาเรื่องการเก็บเงินของตัวหน้าร้านนะคะก็คือเวลาที่เราเก็บเงินเป็นกะๆพอเราจะเอามาใส่ตู้เซฟเนี่ยเราก็มีปัญหาว่าเราไม่รู้ว่าน้องเนี่ยเก็บเงินมาครบไหมใส่เงินลงไปครบไหมหรือว่าตัวผู้จัดการที่เปิดตู้เนี่ยได้เอาเงินออกไปครบไหมเราไม่แน่ใจว่าจะมีการทุจริตใน process ไหนของการเก็บเงินนะคะ รู้จักจากการเข้าไป search ในอินเทอร์เน็ตออนก็เลยอยากได้ตู้เซฟที่แบบสามารถตอบโจทย์ได้ว่าใครมาเปิดตู้แคชเชียร์ใส่เงินลงไปกี่บาท ยอดเงินเนี่ยตรงกันไหม Tiger Cashbox เนี่ยค่อนข้างจะครอบคลุมแล้วก็สามารถตรวจสอบได้การมีแอปพลิเคชันนะคะก็ทำให้เราสามารถสะดวกสบายเนาะเปิดแอปขึ้นมาปุ๊บเราก็จะรู้ยอดเงินเลยว่าวันนั้นเราขายได้กี่บาท ยอดเงินในตู้ที่น้องส่งมาเนี่ยมีกี่บาทค่ะค่ะใครที่ผ่านมานะคะ แถวถนนพุทธบูชาค่ะ ก็สามารถแวะมาที่ปั๊มเราได้นะคะ ปั๊มบางจากตรงถนนพุทธบูชานะคะ ตรงข้ามซอยพุทธบูชา 13 ค่ะ